หาพ่วงรถไฟหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันในเกมนี้ได้อย่างไรไปดูกันเลยไป
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักนิดตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ขาด
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในช่องพี่เขื่อนtg นะครับในเกม Trucker of Europe 3 กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่เขื่อนก็จะมาสอนวิธีการหาพ่วงรถไฟครับรถไฟหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันที่ผมชอบขนบ่อยๆนะฮะมีน้องๆถามเข้ามาหลายคนเลยครับว่าพี่มันหาพวกนี้ยังไงเดี๋ยวไปสอนกันเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เรากดขีดสองขีดขวาบนครับกดไปเลยกดเลยฮะแล้วก็ให้เรากดคำว่า get job ครับทุกคนนี่ เราไม่สามารถซื้อพ่วงมารับงานรถไฟหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันได้นะครับเพราะพ่วงรถไฟหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันมันเป็นพ่วงพิเศษนะครับเป็นพ่วงพิเศษหนึ่งเดียวในเกมนี้เลยนะครับนะที่ไม่สามารถรับงานได้เนาะโอ้ยครับกดคำว่า get job เลยครับ get a job สีเขียวไป แล้วก็ให้เรานะครับไปที่มุมขวานะครับนี่ที่คำว่า default นะครับข้างคำว่า search new job เนาะที่ default นะครับกดลงมาครับ นี่ในแถบสีเขียวนะครับมันจะมีหลายอย่างมากมายเลยครับทั้ง income คือรายได้กิโลเมตรระยะทาง weight น้ำหนักให้เรากดคำว่า weight นะครับนี่ weight weight แล้วก็ลูกศรชี้ลงนะแต่ถ้าลูกศรชี้ขึ้นนี่เราจะได้พ่วงเบาสุดนะครับเราต้องเอา weight ลูกศรชี้ลงนะครับเราจะได้พ่วงหนักสุดเพราะว่าพ่วงรถไฟหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันเนี่ยเป็นพ่วงรถไฟที่หนักที่สุดในเกมนะครับกดไปเลย นี่เราก็ได้พ่วงรถไฟนะครับทั้งรถไฟเล็กรถไฟใหญ่นะได้หมดเลยนะครับรถไฟเล็กเจ็ดสิบสองตันรถไฟใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันนะเมืองที่ไม่สามารถขนรถไฟได้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณสามเมืองนะครับหนึ่งนะครับเมืองเหมืองหินนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเหมืองมันขนยากสองเมืองทูบินเกนครับเพราะว่าระยะทางเป็นภูเขาเนาะไม่สามารถขนได้และสามครับคือเมืองเชโบล่าครับเพราะมันเป็นภูเขาเหมือนกันมันก็ไม่สามารถขนได้เนาะแต่เทมโบล่ามีข้อยกเว้นนะครับเทมโบล่าสามารถขนได้แค่พ่วงรถไฟเจ็ดสิบสองตันนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันยังพอไปได้นะฮะ แต่นี่มันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันไม่ไหวครับเทมโบล่าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะผมเคยทำมาแล้วครับขึ้นคลิปมา เออครับไหวครับไหวไหมครับขึ้นเขาได้ไหม ไปไปไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่นี่เป็นไงนี่ นี่นี่เฮ้ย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  เดี๋ยว ประมาณนั้นแหละครับขนยากมากโอเคเดี๋ยวรับงานกันเลยครับ Get job กด Get job เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดดู สามสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสด้วยนะครับพ่วงรถไฟงานนี้นะครับผมขนจากเมืองซูริกไปเมืองนองซี่นะครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับไปประเทศฝรั่งเศสระยะทางสามร้อยห้าสิบเก้ากิโลเมตรได้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก ยูโรนะครับนี่หลุดค่าน้ำมันเลยค่าน้ำมันนิดเดียวเองนะฮะพันกว่าๆ สองพันเนาะข้อดีของการขนพ่วงใหญ่จะได้เงินเยอะนั่นเองนะครับแนะนำขนพ่วงใหญ่เธอเชื่อพี่นะคุ้มโอ้ยครับเดี๋ยวเราไปรับงานกันเลยไปสตาร์ทรถ ไปครับ พ่วงนี้นะครับผมไม่ได้นำให้เอาหัวเข้าไปนะครับเพราะว่ามันตียากเนาะเอาหางเข้าไปดีกว่าครับนะแนะนำให้ถอยหางเข้าไปนะครับของเมืองซูริตมันจะง่ายกว่า ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับ skin นี้ผมไม่ได้ทำเองครับผมเอาจากช่องพี่บอมนะฮะป๋าบอมนะครับใน YouTube เลยบอมบอมนะครับพิมพ์ไปเลย ถ้าไม่ขึ้นก็เขียนว่าบอมบอมแล้วก็ toe สาม นะครับขึ้นแน่นอน skin ป๋านี่สวยทุกอันเลยครับทุกคน ไม่ได้สปอนเซอร์นะกูชอบเพราะกูใช้ของเขาตลอด โอ้ยครับนี่หนักมากเลยอุ้ย สุดยอด โอ้หนักจริงหนักจริงแนะนำให้ลงล้อช่วยนะฮะ น้ำมันจะหมดอีกแล้วนะครับเพิ่งไปวิ่งมาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนเอาหายไปแล้วน้ำมันเออไม่เป็นไร เดี๋ยวขับไปเลย แล้วหนักจริงทุกคนดูดิอุ้ย อุ้ยอ่ะ สุดยอด แล้วตอนนี้พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะครับไม่มีแสงเนาะถ่ายรูปอาจจะสวยๆไหมไม่ค่อยสวยหรอก ต้องมีแสงสักนิดถึงจะสวยนะเลี้ยวขวากันเลยไป ไปครับ พวกนี้ก็หนักเหมือนกันนะเวลาเลี้ยวพลาดนะฮะมันไม่สามารถเลี้ยวคืนได้เลยนะครับเพราะว่าพวกมันหนักจริงทุกคนดู นี่ร้อยยี่สิบแปดตันร้อยยี่สิบแปดตันเลยนะฮะ นี่ ความเร็วขึ้นช้านะแต่บางรุ่นนี่ขึ้นไม่ไหวเลยนะ เออบางรุ่นนี่ขึ้นเขาไม่ไหวเลย มูนอะมูน ที เอส เอ อะ ทั้ง ที เอส เอ ที เอส เอ็กซ์ อะไม่ไหวทั้งคู่เลยทุกคน จำได้ไหมไอเนินเทโบล่าคลิปนั้นอะที่ขนมูน ที เอส เอ็กซ์ อะไม่ขึ้นนั่นขนาดเนินเล็กๆยังไม่ขึ้นอะ เออมันต้องขนาดไหนพวกนี้นะครับปราบเซียนมากคนนี้ปราบเซียนสุดเลยเนาะ ไปครับ วันนี้หมอกลงนิดนึงนะครับไม่เป็นไรไม่ส่งผลกระทบต่อการขับของผมนะ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานกันเลยนะครับนี่ โอ้โหแล้วตวัดขึ้นด้วยนะมาดูนะครับว่ารถไฟของเราจะขึ้นได้ไหมเนาะ skill ที่เราเรียนมานานครับ skill เลี้ยวมา หักเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะหักเลย หักยากนะเพราะพวกนี้มันหนักเนาะ พยายามไม่ drift พยายามไม่ drift อย่า drift อย่า drift โอเคได้ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปเออได้ได้เออได้ ไปเออขึ้นได้ขึ้นได้เออ ยังไหวยังไหวยังไหวเออสแกนเนี่ย อาร์ ที ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมดีไปได้อยู่ โอเค พ่วงรถไฟเป็นพ่วงที่ขนยากพ่วงหนึ่งนะเพราะมันหนักนะครับ นี่เฮ้ยแต่วันนี้แสงสวยว่ะ น่าถ่ายรูปมากเลยนะโอเค เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยนะครับจนถึงเมืองนองซี่เนาะ ซึ่งระหว่างทางไปเมืองนองซี่นะครับมันจะมีเนินอยู่เนินหนึ่งครับเป็นเนินขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเนาะ มันน่าจะเป็นเนินขึ้นเนินลงนี่แหละมาดูนะครับว่ารถไฟของเรานั้นจะสามารถไปได้ไหมนะครับแต่ตอนนี้ผมปล่อยมือเล่นนะทุกคนนี่ตอนนี้ปล่อยมือเล่นนะครับ ให้โหมดออโต้ทำงานนะครับนี่โคตรเท่เลย นี่ขนาดปล่อยมือเล่นนะเนี่ยโคตรสวยทุกคน กราฟิกสวยมาก และเห็นมีน้องๆขอมาพี่เล่น Trucker of Europe สอง หน่อย จริงๆนะทุกคนผมเข้าไปเล่นมาแล้วนะ Trucker of Europe สอง อ่ะ เออ มันแต่ผมว่าพัฒนาการจากยุโรปสองไปยุโรปสามอ่ะก้าวกระโดดเลยนะ ยุโรปสองนี่แบบกราฟิกไม่ได้เรื่องเลยผมว่า แต่พอมาดูยุโรปสามดิ โคตรสวย Truck ยู เอส เอ เพิ่งติดตั้งเสร็จติดตั้งได้เมื่อวานแหมไหวโหลดเสร็จนะ เป็นวัน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าด่านกลางกันนะครับ เราต้องดูดีๆนะฮะเข้าตรงกลางเลย ให้รอดไปได้ทีเดียวครับ อย่าชนนะ อย่าชน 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 อายเขาเอ้ยเอ้ยเอ้ยชนไม่เป็นไรยังรอดยังรอดยังรอด พลาดนิดนึงทุกคนพลาดนิดนึง ถ้าจะขับ first person นะไม่ชน ไอ้นี่เราขับแบบ third person ไงมันก็เลยแบบดูลำบากหน่อยเนาะ โอเค bye วันนี้ผมเปิดมือคนขับนะครับ พิเศษหน่อยวันนี้เราจะปรับเปิดมือคนขับ ก็เลยดูแหลกๆนิดนึงนะเปิดมือคนขับนิดนึง ไปไปไป ชัดชัดชา คือที่พูดงี้ไม่ใช่อะไรนะไม่มีไม่มีอะไรจะคุย <laughs> ก็เลยต้องพยายามแบบหาแบบเสียงอะไรแบบดนตรีแบบพูดพูดแบบชัดจ้าอย่างเงี้ย <laughs> พูดไปเรื่อยง่ายนะฮะ คนขับรถบรรทุกเขาจะต้องมีเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เปิดนะครับเพราะว่าลิขสิทธิ์บานลิขสิทธิ์บานเลยวะแล้วพอมันมีลิขสิทธิ์รู้ไหมทำไมผมไม่ได้ตังไงถ้าผมไม่ได้ตังค์ผมมีแรงทำคลิปเหรอนี่ที่ทำคลิปได้ตังค์นั่นเลยนะเอาจริงนะ โฆษณา YouTube มั่งสมัครสมาชิกมั่ง Super Chat มั่งนี่อีไลฟ์สดอีกนะ ผมว่าจะไลฟ์สดสักตอนเย็นน่ะสักเจ็ดโมงหนึ่งทุ่มประมาณเนี้ยนะ เออ บาย โอ้โหยเอ้ยอย่าชนอย่าชนอย่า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 สลัดออกสลัดออก เฮ้ยดิบดิบเย้ ฮึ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  อุบัติเหตุนิดนึงนะฮะโอเคเดี๋ยวใช้รถยกกันเลย ไป อุบัติเหตุนิดนึงหน่วงหน่วง พวงมาลัยล็อกนิดนึง ไปไปไปไม่เป็นไรเรามีความเร็วออโต้ เมื่อกี้พลาดนิดหน่อยนะฮะ แหลกนิดนึงแหลกนิดนึงไม่เป็นไรหน่วงหน่วงนะหน่วงหน่วง ตอนนี้นะครับพ่วงรถไฟกำลังเข้าด่านศุลกากรนะครับระหว่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับประเทศฝรั่งเศสเนาะด่านศุลกากรสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสเดี๋ยวชิดขวาก่อนครับชิดขวาก่อนเห็นนะครับมีรถตำรวจเข้าด่านเนาะเข้าด่านก่อน เข้าด่านเข้าด่านเข้าด่านแต่เราจะไม่หยุดให้ด่านนะครับเราจะเลี้ยวเข้าไป เหมือนในกล้องวงจรปิดมันจับอะนะนี่เข้าด่านครับลอดเข้าไป เรียบร้อยเข้าด่านแล้วนะครับเดี๋ยวเราขับซ้ายออกมาเนาะตีซ้ายเปิดไฟเลี้ยว เห็นไหมทุกคนที่ด่านมันจะมีศุลกากรเนี่ยมันจะมีเทรลเลอร์จอดเต็มเลยนะครับเหมือนจะโดนผิดกฎหมายหรือว่าจอดพักของนี่แหละนะ เออ แต่ถ้าคันไหนผิดกฎหมายอะไรก็ขึ้นสะพานนี้เลยนะครับแล้วก็วนกลับประเทศตัวเองไปเลยวนกลับสวิตเซอร์แลนด์ไปเลย นะฮะ เรากำลังจะเข้าเขตเยอรมนีแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ เรากำลังจะเข้าเขตฝรั่งเศสแล้วนะฮะนี่เมืองนองซี่เหยียบประเทศนองซี่แล้วนะฮะ นี่คือฝรั่งเศสกราฟิกเหมือนกันทุกเมืองแหละเอาจริงนะ ขับ first person บ้างในคนกลัว บาย เออรู้สึกเหมือนฝรั่งเศสมันโล่งนะมันโล่งมากเลยเอาจริง เดี๋ยวแล้วพอถึงเนินนั้นนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับเดี๋ยวใกล้ยังเนี่ย ใกล้แล้วมั้ง ต่อให้มันถึงแล้วกันเนินนั้นน่ะ เฮ้ยแต่นองซี่ขับไกลอยู่นะเอาจริง กี่โลเนี่ยอืมสามร้อยโลฉันขับได้ร้อยโลเลย หึฝนตกเหรอ บ้าบอฝนตกเหรอเนี่ย เดี๋ยวฝนตกฝนตกทุกคนค่ะเปิดปัดน้ำฝนก่อน ทุกคนสังเกตไหมครับว่าที่ด่านตรงนี้นะครับมันจะมีสองช่องตรงกลางครับที่เราสามารถขับรถเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่มันจะเป็นสองช่องตรงกลางนะครับ ถ้าซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นด่านที่มีไม้กั้นเนาะแต่สองช่องตรงกลางมันจะไม่มีไม้กั้นนะครับให้เราขับเข้าไปได้เลยนะครับนี่ ไม่มีไม้กั้นนะครับขับเข้าได้เลยแล้วก็จ่ายไปเลยออโต้ไปเลยนี่เหมือนแตะบัตรอ่ะเหมือนของกรุงเทพขึ้นทางด่วนแตะบัตรแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับ นี่เป็นไงสะดวกอีกนะเกมก็ทำมาดีทุกคนนะ ทุกคนครับทุกคนเห็นข้างหน้าไหมครับที่เป็นป่ารกๆตรงนั้นนะครับทุกคนอยากรู้ไหมครับมันคืออะไรเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ นี่พาเข้ามาดูนะฮะ มันเหมือนจะเป็นแม่น้ำตรงเนี้ยเป็นแม่น้ำทุกคนเห็นไหม มันจะมีป่าอยู่นะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพอขับไปเรื่อยครับมันจะเป็นสะพานนะฮะเป็นแม่น้ำที่กว้างมากนะครับตรงนี้กว้างกว้าง ขับเข้าไปเลย ชอบเปิดไฟกลางวันชอบ นี่เดี๋ยวพาดูพามาดู ไหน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 เห็นยังเห็นยังยังไม่เห็น เริ่มเห็นแล้วครับน้ำขุ่นนู่นนะ น่าจะน้ำป่าลงนะครับนี่น้ำ ขาวๆเหลืองๆหน่อยเนาะน่าจะน้ำป่าลงนะฮะ นี่คือแม่น้ำหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นเกาะกลางแม่น้ำนะครับ นี่เกาะกลางแม่น้ำนะเหมือนแม่น้ำตาปีอ่ะมีเกาะลำพูอ่ะนะ อันนี้ก็แม่น้ำนะครับนี่ตรงนั้นมันเกาะนะ ย่อไปเลย เดี๋ยวผมจะพามาดูเนินที่ผมว่านะครับ ดูนะครับเนินนี้ สูงมากทุกคนดูดิโอ้ โห สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไป ดิ่งลงไป ไปเลยลูกพ่อ นี่ โคตรชันทุกคนถ้าขึ้นนี้โคตรชันนะฮะแต่ถ้าลงนี่โคตรไวเลย นี่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแน่นอนนี่เกินด้วยซ้ำ ปั๊มความเร็วได้เลยนะตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวต้องระวังตรงนี้นะครับเพราะรถมันชอบชนกันเนาะเพราะมันเร็วนะ ต้องประคองพ่วงไว้นะครับ ไปเออได้ดีไม่ธรรมดา ไปครับไปครับใกล้ถึงนองซี่นะครับนะ โอเคตึงความเร็วอย่างนี้นะครับมันจะได้ขับง่ายๆเนาะมันไม่ต้องเร่งความเร็วมาก เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าเมืองนองซี่เลยนะครับนะ นี่เดี๋ยวเลี้ยวขวาเบรก เย่ ระวังระวังระวัง เล่นป้ายทุกแผงเลยตอนนี้ <laughs> เลี้ยวซ้ายครับทุกคนลงซ้ายเข้าไป พยายามอย่าให้มันดิฟนะ เบรกไว้เบรกไว้อย่าให้ดิฟอย่าให้ดิฟ ชนได้ก็ชน <laughs> เดี๋ยวมันดิฟอีกเออโอเคได้แล้วตรงยาวเลย เข้าเมืองนองซี่เลยครับ ว่าจะไปเมืองลิ้นสักรอบเมืองลิ้นมันจะมีแบบเป็นด่านแบบพิเศษอะมันจะมันมีบ้านอะอยู่ตรงกลางอะนะเออเดี๋ยวว่าจะไปเมืองลิ้นสักทีเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าด่านกันเลยครับ อีกหลายบาทนะโดนไปสองร้อยนะฮะเข้าด่านทีโดนสองร้อย สองร้อยยี่สิบนะฮะ แพงแพง ไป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  ตอนนี้นะครับเราก็ถึงเมืองนองซี่นะครับนี่ เมืองนี้ก็คดเคี้ยวเหลือเกินนะ ต้องทำความเร็วดีๆนะครับเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลย ไฟเขียวพอดีนะฮะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายกันเลย ตอนนี้สว่างพอดีนะครับอากาศเอื้ออำนวยกับเรานะฮะ เดี๋ยวเราไปเมืองนองซี่กันเลยอีกสองแยกข้างหน้านะครับ แต่เมืองนองซี่ก็ ก็ไม่ได้เล็กอะไรนะก็ใหญ่อยู่นะ ไอ้เมืองที่ใหญ่กว่าเทโบล่าเทโบล่าเอโรมันทั้งภูเขาเลยของเขามันเออ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันเลยครับ เปิดไฟเลี้ยว ตีวงเลย โอเคเดี๋ยวเราเข้าจอดกันเลยนะฮะ โอเค จอด ปึ๊บส่งงานเมื่อเราวิ่งงานเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก ยูโรนะครับนี่ได้เยอะมากนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิธีการหาพ่วงรถไฟหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตันในเกมนี้นะครับนะใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่เขื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่เขื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงครับพี่น้องเฮ้อบ๊ายบาย